ลีโอ น้ำขิง Channel นี่ค่ะปากกาโซโกะขายที่ ร้านร้าน ร้านซีเจนะคะ
ไม่
นี่
ไม่ใช่ผู้โดน ที่ร้านยี่สิบครับแม่ถึงโทรหาโดนผมพูดจริงมาซื้อที่ร้านยี่สิบ
ร้านดีสิบเท่านั้นนะคะ น้ำขิงลีโอนะคะ Channel นะคะอย่าลืมกดชับซับและ subscribe ด้วยนะคะ
เคบาย นี่แม่มันต้องกล่าวหากัน
สี อ้าวสีฟ้านี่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 คุณเหรอได้เล่นน้ำ
น้ำเงินน้ำเงิน
ไง ปักสวยไหมปักสวยไหม
พ่อจะเอาให้ล้มให้หมดเลย
เย้
พร้อมหนึ่ง
สองสาม
เอาเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะของจริง
ดูอีกทีดูอีกทีดูอีกทีนะถ่ายถ่ายไว้ดิ พร้อมหนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หลบไปหลบไปจากข้าง
ขิง
ไกลๆถอยไปอีก พร้อม
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งสอง
นั่ง หลบไปหลบไปจาก ข้างครั้งหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
อีกครั้งหนึ่ง
เร็วไป
พร้อม
ไม่โอ้ยโอ้ย
ว้า พอบางพอมากพอมากดิ อ่าพร้อม
เปลี่ยนกันใช่ไหม
ดูพ่อจะให้ลงให้หมดเลย สไตร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิ มา
ว้ายเฮ้ยพ่อทำได้ไป
เรามีแมวด้วยนะคะ
มีแมวหลบมีแมวหลบ เฮ้ย เฮ้ย
ไปไป
ไม่โดน
เออตายอีกสามครั้ง ว้าย แมวจะโดนแล้วล่ะ มีเงินชนะค่ะมีเงินโดน
ถามอีกเดี๋ยวถามอีกอ่ะ
ไป
เฮ้ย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 
ว้า ว้า ยได้
สี่ห้า
อย่าลืมกดชับซับและ subscribe ด้วยนะคะ ลีโอ น้ำขิง Channel.